สวัสดีครับ พบกับนพพรพาชิม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาทำซี่โครงหมู ทอดกระเทียมพริกไทย ใส่กระเทียมกับพริกไทยที่โขลกไว้ลงไป ตามด้วยซอสหอย ซอสฝาเขียว ผงชูรส และน้ำตาลทรายนิดหน่อย ขยำให้เข้ากัน พักไว้ประมาณ 30 นาที พอครบ 30 นาทีแล้วใส่แป้งทอดกรอบลงไป คลุกเคล้าอีกทีแล้วลงทอดได้เลย ผมจะใช้ไฟปานกลางจนกว่าจะสุกครับ หมั่นกลับกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้เสียก่อน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้กลิ่นหอมกันบ้างไหมครับ ตอนนี้ซี่โครงหมูเราก็สุกได้ที่แล้ว เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ผมขอเปิดต่อมรับรสก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคน ว้าว น่ากินมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ รสชาติจะออกเค็มๆหวานๆนิดๆ กำลังพอดี กินคู่กับส้มตำเข้ากันเลยครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับผม